บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นปั่นเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งลาวปั่น <laughs> โอ้ เบิ่งลาวปั่นเด้อ เออ ดีอยู่ดอกเว้ย ปั่นเป็น ปั่นเป็น
แม่นบ่ไปสร้าง
ก็ปั่นไปเลยติล่ะ
เอาลงอีกบ่นี่
ไปอีกสักก่อน ไปอีกสักก่อน ไปอีกสักก่อนแล้วค่อยปรับ <laughs> อ่ะ ปลดผาน ปลดผานปั่นเด้อพี่น้องมา ปลดผานสิปั่นแล้ว ไอ้นี่มีน้ำนำแน่เนี่ย เบิ่ง มือใหม่หัดปั่นน่ะ มันมือใหม่หัดขับเด้อ หัดขับ ขับเป็นแล้ว <laughs> คือบ่ออก เอามันออกดิ โอ้ย รถไหล
รถไหล พอรถไหล
มันสิไหลไปเลยเด้ มันสิ บ่ได้คนเอาบ่ทัน มันสิหงายท้องเลย
เอาหยังออก
เอาผาน <laughs> เออ ตั้งอยู่บ่เด้อ ตั้งผานเลยเด้อ อ้าว ยกขึ้น ถอยอีกบ่ได้ ถอยบ่ได้ไกลเด้อ <laughs> ระวังรถไหลเด้อ ยู้ขึ้นมา ยู้ขึ้นมา ยู้ขึ้นมาเลย <laughs> มาช่วยเด้อ มันหนักไปเลย ผมบ่โยบเด้อ ผมบ่จม เออ พอ พอ สีที่ถลอกเด้อ อันนั้นไปหากัน มันสิบ่งาม ระวังทางหลังเด้อล่ะ ระวังทางหลังเด้อล่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> ญาติน้อง <laughs> ทั้งหมดเนี่ย ปั่นขึ้นก็ต้องกัน ไป ลงไป โอ้ <laughs> เออ ปลอดภัย ปลอดภัย ไป เออ เพิ่นปั่นได้พี่น้องบัด ฮอดให้ปั่นแล้ว มือใหม่หัดปั่นแล้วบัด มือใหม่หัดขับเด้อบัด อุ้ย <laughs> มือใหม่ได้พี่น้องมือใหม่ มือใหม่แท้แล้ว บ่ทันเคยปั่นเนี่ยนี่เฮ็ดของอย่าของก็มีแต่คนอื่นปั่นให้ก็ของข้าวหวานเนาะ
ใช้เกียร์ปั้น ถ้าได้เข่าก็ได้หามเลย
<laughs> นั่นละนั่นละนั่นปีลอตเตอรี่ นั่นละ หมุน รอบหมุน500แล้วก็เอาไว้ก็เอาไปทางหลังรอบสิหมุน700 อยู่มาทางหน้ารอบสิหมุน500เอา ไป ไปเลย เจ้านี่ยึกยักยึกยักยักยักเลยเจ้า สักไหนเนาะเนี่ย โอ้ ไม่หัดปั่น เด้อเนี่ย ถึงแต่ไถ เกียดว่าหันอัดคู่กันงักงักนะพี่น้องบัดนี้ว่าเพิ่นปั่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเล่าปั่น โอ้ เบิ่งเล่าปั่นเด้อดีจังเลย ปั่นเปลี่ยนปั่นเปลี่ยน
แม่นบ่ไปสร้าง
ก็ปั่นไปเลยนี่ล่ะ
เอาลงอีกก่อนนี่
ไปอีกสักก่อน
เด้
ไปอีกสักก่อน ไปอีกสักก่อนแล้วค่อยปรับ เอาอย่าง ตายตายเอาอีหยังมันนี่คือเป็นตุกลุกตักหลัก ต่อติ ต่อต่อต่อ ต่อ มึกต่อได้ไหมเว้ย ต่อกันได้เด้อต่อต่อ เว้ย <laughs> แก้วสิบิน <laughs> เด้อพี่น้องว่าต้องมาถาม เราอยากเอาดากลงอีกดากปั้นลอตเตอรี่ แต่เอาลงอีกบ่ ทำนี่บ่ เอาลงอีกบ่ เอาดากลงอีกบ่
ฮะ
เอาดากลงอีกหน่อยนึง
เอาดากลง
เอาดากลงหน่อยนึงเอาขากออกยักขากละสามเกี่ยวออกมานุ่มเอาให้เล่าดู บดเกียร์ก่อน
ฮะ
บดเกียร์ตัวหมุนน้ำบดเกียร์ลอตเตอรี่น้ำ บดเกียร์ลอตเตอรี่น้ำ บดเกียร์ลอตเตอรี่น้ำ
เดี๋ยวครับ แค่นี้ถอยมา ครับละไป
เอาลงไปเดี๋ยวเอาลงหน่อยเดียวเอาลงขางละสามเจียวด้วย
ก็ดีแล้ว
เอาออกขางละสามเจียวเนี่ยมันบ่นั่นน่ะมันบ่ลงเลิก
มันบ่ลงหรอก
นี่ลงซ้ำนี่ล่ะบ่เลิกเพิ่นยังบ่ดินหนาที่มันแจน เลิกบ่เลิกมันยังมีน้ำคำมันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะครับ
เห็นบ่
มันได้ซ้ำนี้
ไม่ได้เห็นได้บัดนี้
มันนี่คือเอาเกี่ยวตัวนี้ขึ้นทางนี้ร้อยหน่อย
เอาละเอาละปั๊บ
เอาเจียวตัวนี้ขึ้น
ปั๊บปั๊บปั๊บเลยปั๊บเลย เราไอ้ผู้เฮ็ดเป็นละพาเราเฮ็ดเราก็เฮ็ด
นี่ก็จะไปนั่นเอาฟางลงก่อนก็หมุนได้
ล่างหัวกระปันเอาว่างลอตเตอรี่ลง <laughs> ใจเฝ้ายกมันหนัก
ไงบ่เคยฟังนี่ว่า
บ่เคยแล้ว
โอ้เดี๋ยวผมบอก
เอาลองเอาไอ้หนุ่มลอง
เอาเนี่ย
ดูลอง
เดี๋ยวลองเอามันจะได้ขึ้น ตับเดียว
เอาขึ้นตับเดียว
เอาไข่ต้องออก เนี่ยโตขึ้นตัวเนี่ยนี่ออกแล้วหมุนขึ้น เอามือหมุนขึ้นกระดกขึ้นกระดกนี่
เนี่ยหมุนตัวเนี่ย
ครับหมุนขึ้น ป้ายตัวนี้ยกจะขึ้นยังน้อย เพราะว่า
ปั๊บปั๊บ
ตัวนี้จะโต หมุนขึ้นได้หาหมุนลง
หมุนละอ่ะหมุนละหมุนเจียวดิเด้อ
ว้าหมุนแล้วดิ นั่นแหละเอาหมุน
อันนี้ลงตัวนี้
หมุนขึ้นทั้งนี้ นี่รอบแล้วหนึ่งรอบไอ้สอง
บ่ทันได้นั่นอยู่
นั่นแหละเขาเล่นสองเอาอีกทีนึง
<laughs> นี่เดี๋ยวมาปอดจางอยู่เนี่ยเอาสั่นละ ยกขึ้นเด็กยกขึ้นแล้วว่าลงไปยกไปหมุนได้
ว่าตบ
เอาสักนี้ก้อนก็ได้เอาสั่น
ล็อกเลย
เดี๋ยวตัวนี้งัดไว้อีก หมุนได้ทำนี่พอเตะ
ล็อก พอแล้วมันเอาตัวนั้นออกเลย
เนี่ย
เอาออกมาไว้เก็บไว้น้ำมัน ถอดออกแดนเดียวค่อยก่อใส่ไว้บ่มีหยังก็ค่อยก่อรัด เพราะที่มันไปขัดกับยาง
ค่อยจะว่าอัน
ถอดออกเก็บไว้พัด ว่าจะใส่อุปกรณ์ทั้งหลังก็คือถอด
อ้าว เด้อจ้า <laughs> ไม่เนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อ้าวลองเบิ่งว่า
จะมีเงินปาก
ลองเบิ่งลองเบิ่งไอ้หนุ่มลองเบิ่ง เฮ้ย มันว่าพ่อกับแจ้งอย่างนี้แล้วหันมาลงอ่ะให้จังได ฮะ
สามรอบ สองรอบ หมุนขึ้นอย่างเดียว
มาท่านพ่อหมุนอีก
พอแล้วมันอยู่แล้วหมุน หมุนได้วะ หมุนได้อีก
เอานี่ละหมุน เอานี่งัด
หมุนจะก้อนมันก็ได้
เอาเลยหมุนก็ได้ว่าถ้าหมุนได้ติฮะหมุน
หมุนมันก็ล็อกเลยหมุนตอนถึงก็ล็อกเลย เย็ดเย็ด เย็ด
แต่มันขึ้นมันลงกัน
เย็ด
นะ
ฮะ
แต่มันขึ้นมันลง
เฮ้ย
นี่เรามันเดี๋ยวมันค่ายออก
นั่นละคอยว่าจะหมุนลงต้องหมุนเกี่ยวขึ้น เพราะว่าอยู่มันหมุนเข่าต้องเกี่ยวขึ้นนี่
ว่า
หมุนไป
มันหมุนลงต้น
โอ้ย แล้วก็หมุนตะก้าหมุนเข่ามันก็ยังไง
<laughs>
โอ้นี่
เนี่ย เออเรียก
มันค่อยขึ้นมาดิ
จากแล้ว
ว่า มันค่ายเนาะ
โอ้ย เพราะว่าอยู่เราแล้วก็หมุนเข่ามันจะ หมุนเข่าในคือเข่าหมุนออกนี่คือออกว่า
เออ
ไม่ยังวะ เย็ดอีกรอบนึงเตะตา เย็ด
ได้
เย็ด เย็ดพ่อล็อกไปยังไง มันพ่อ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ดีเด้อพ่อสร้างนั่นนั่นรถเล่าจอดอยู่เด้อพี่น้องรถเล่า40คือกันปั่นคือกัน
วางเถอะ วางวะ ไปตั้งถึงสูงไปนั่นนะพวกกำลังนี่พุ่น เป็นยังไง ถ้าพี่สูงยังไงวะ นะพ่อ
<laughs> แล้วก็ทางนั้นสูงจักหน่อยบ่ล่ะว่า เอ้า ก็พ่อสร้างพอดีเด้อบัดนี้ เอ้า เออ เอ้า <laughs> แจกันแท้เลยโอ้ แจกันแท้สลอบสโลบอกกัน <laughs>
เนี่ย ไอ้ไฟเอาต้นมือเนี่ยเอาตัวนี้คือตัวนี้ ใจว่า ต้นมือใช้นี่จะเป็นเกียร์เตา
เออ
แย่เปียกเปียกเราก็วางตัวนี้ลงไปบัดนี้เบิ่ง มันยังไหนมันสิคอยแล้ว
ในเกียร์สโลเด้อพี่น้อง
นี่มันนี่
ในเกียร์สโล
จะเปลี่ยนไปเกียร์กระต่ายขึ้นยกตัวนี้ก็ซอยมันจะเข้าเกียร์ง่ายแต่วางลงมันไม่แรงได้บัด
นี่คือเกียร์สโล
ใจว่า
โอ้นี่แหละเขาใส่เกียร์เก่า
ตอนเข้าเกียร์
ครับเราออกวันนี้พอได้ พอบิดจังน้อยแล้วพอยกขึ้นไว้ใส่เกียร์กระต่ายไปมันปล่อยไป เวลาเขาแก่กับที่กัน ต้อง ตัวนี้ต้องถอดกุญแจ ทุกเวลา
เวลาเขาแก่
เวลาเขาถอยเวลาเขาแก่กระทางก็ต้องถอยตัวนี้น้ำ
เนี่ย
ครับ ถอยแล้วต้องพอตัวนี้ปั๊บพอยืนแกกับซับตัวนี้ มือกับสีมือลงไปพร้อมกัน ตัวนี้ก็คาดตลอดแต่พอคายมัน เวลาจะส่งเกียร์กับตายขึ้นยกตัวนี้ขึ้นยกตัวนี้ขึ้นตัวกับใต้เป็นไฟมอนแต่จะว่ายกมันที่เขาก็ได้ เพราะล้อหมุนมันเข้าหมุนสามล้อเคลื่อนได้นั่นน่ะ เพราะว่า
เอา
ถ้าที่ถอยเขาหยังก็ต้องไปทุกอย่างต้อง
ลองเบิ้งเขาแก่เขา slow motion ละเขาแก่เขา slow motion
ไปเลย
ตอนนี้มันจะติดตามซอยเคลื่อนทุกโต ถ้าเจ้าคิดลมไปนั่น ตัวนี้ถึงเจ้า เนี่ยไถหน้าน้ำจะต้องยกตัวนี้ขึ้นหน้าตา ไถหน้านี่เปิดดาขึ้น เนี่ยไถหน้าให้เนี่ย
เออ
ยกขึ้นมาใส่หูนี่
อ๋อ
เนี่ย
ยับหูยับหู
ตัวนี้ เหนือก็บอกตัวนี้ออกไปมันเก็บไปเลยตัวนั้น เออยังสิตา โอเค เวลาไถหน้ามันใส่หูนี่
ไถหน้าน้ำไถหน้าน้ำยับเนาะ
ผมใส่ตัวนี้เพราะว่ามันถือว่าพอประดันนะมันถือว่าติดก็คือตัวนี้รถที่บ่แล่นเลยเพราะว่า
เวลาลงน้ำมันต้องเอาถอดใส่ตัวนี้ใส่เดียวก็ได้บอกใส่ทั้งสองตัว
ใส่ทั้งสองใส่ทั้งกันทั้งที ใส่หน้าแห้งคือเสียบตัวนี้ปล่อยไปเลย เนี่ย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย นี่ที นี่ให้มัน ตมเพราะว่ามัน ติดตัวนั้น
มาปอดสางพอดีเด้อบัด
บอก
รถเล่าก็จอดอยู่แล้วเล่าก็ปั่นถึงกันเนี่ยเรามาเบิ่ง
ได้และละมื้อนี่
ไป
ที่มาเขาแก
เอาเกียร์ใส่เกียร์ slow motion ละไป
ถามกันได้กันดังต้องกดบักเลี้ยงยังกอลีมันเป็น
ต้องกดก่อนกดไป
เราก็เรียกทุกเกียร์แลนถอยกับเกียร์ต้องกดต้องแลน เพราะว่ามัน
ครับ
เคลื่อนแค่สอง
ขับเคลื่อนทุกคน
เคลื่อนน้ำ
ขับเคลื่อนด้วยล้อเด้
ว่าเบิ่ง ยกรถถอยเบิ่ง
มายกมา slow motion เฮ็ดเบิ่ง
กอลีขึ้น เราใส่ไปถอยกับแกมั้ง มันถอยกับแก เอาละถอยไป มันต้องเอายกถึงสุดตัวใช่ไหม
<laughs> ยกให้สุด
ว้าว ยกให้มันสุดตัวเพราะว่าจะมาสุดจะมาตักมาแท้ตอนนี้จะง้อไว้มาตรงพัดอ่ะ
คักเป็นหยังล่ะคักเป็นหยังทั้งง้อ
ว้าเด็กไป วันนี้เหยียบตรงนี้ก็เชื่อตัวนี้เหยียบข้างตัวนี้ไม่เกี่ยว มันนั่นดี แล้วเอากอลีปัดมันกอลีไป ปัดไปนั่นนะ เหยียบข้างไปปัดไปนั่นนะ วันนี้เราตัวนั้นลง เราตัวนี้ไปข้างหน้าเนี่ย ตัวนั้นลงจำเลย ลงไปทวงไป ไปแล้วมัน นี่เราแจกไปวันมาดาตัวบนเลย
<laughs> ได้บอกเนี่ย
ข้างตัวนี้ก็ยกกันต้องเรียน วันนี้ตบ ตกเกียร์ตัวตกกระต่ายเบี้ยไป ไปโอ้ยก็เด้า
เอาเกียร์เดินหน้าเกียร์เดินหน้า
บัดนี้พอมันยกขึ้นจากสองมันนี่ก็ปล่อยงานมันถึงเร็วเลย นะเราตัวนี้ลง คุณเอาตัวมันลงตัวนี้มันเข้าอยู่แล้วบัดนี้ คือเหยียบปล่อยทางมันถึงเร็วเลยบัดนี้ เดี๋ยวเร็ว นั่นแหละปล่อยไปเลย
เออไป ตายตายตายนี่แหละ เราบ่เคยรู้จักเที่ย เราบ่รู้จักเที่ย <laughs> เรามือใหม่
ถ้าใส่เกียร์กระต่ายแกมันบ่เรียบ
เกียร์กระต่ายเกียร์สโลว์โมชั่นไปฮะ ออกเลย บ่ต้องถอยแล้ว โค้งเอาเลย
โอ้ เดี๋ยว บัดนี้ก็ มันแรกมาลงมา เก็บแกก่อน บัดนี้คือเก็บแกแล้วแล่นอ้อมอย่างเดียว ตอนนี้เลี้ยงซอยมันนำ ถ้าบ่เลี้ยงซอยมันมันติดแล้วนะ ตัวนี้ต้องเลี้ยงซอยก่อน แต่หน้าไปได้ที่ว่ายกขึ้นซอย แต่มันติดแล้ว รถเรามันติดแล้ว
โอ้ เลี้ยงลอตเตอรี่ซอย ยามมันลงเลย
ไปหากันเลี้ยงว่าถ้ามันติดเจ้ายกขึ้นซอย เลี้ยแบบเลี้ยกินเนี่ยว่ามันไม่ร้อยรถ มันมีแห้งซอยว่าเบิ่ง บ่ต้องไปล้าง เหยียบข้าง เจ้าว่ามันหลายน้องเงิน คือตัวนี้ก็ไปนี่ คืออาศัยเรียกเจ้าบ่ต้องว่าอยู่ตามนี่ ถ้าบ่แม่นหรอก สายตัวนี้อย่างเดียว เรียกเรียกลง ถ้ารถเกิดเขายกขึ้นรถ ที่ไปลงมุนปล่อยไปลง แล่นไปตามรอบเลย แล่นเกี่ยววนไปให้หมด ไปรถจะได้
รถตัวนี้เนาะ
เอานี่ล่ะ ถ้ามันเขายากคือยกตัวนี้ขึ้น วันนี้เราไปเลยมัน แล่นอ้อมเลย มันแตกเบิด วันไหนว่าต้องมุนได้ไปเลย
อยากไปบ่ได้ก็ไปเลยติ
ไปตัวนี้ ไปเมื่อตัวเดียว จับตอนนั้นมันเสียงขึ้นก็ยกขึ้นไป
บ่ต้องไปพวงมาลัยสองมือติ มือหนึ่ง
เขาไปจับมือเดียว
มือหนึ่งสแตนด์บายแล้วอื่นไว้ติ มือหนึ่งไว้แต่เลี้ยงปาน ไป
ยกขึ้นไปนะ ไปลากของผมยกขึ้นไปนะ บ่ต้องถอย
บ่ต้องถอย บอกแล้ว เก็บเอา จะเก็บเอาเทื่อรุ่น
บอกว่าเวลาของผมยกขึ้นไป
อ๋อ เวลาเขาโค้ง
บ่ต้องรีบ ผู้นี้บ่ต้องถอยไปเชื่อ รอบมันมาก็เก็บเอาก็ได้ อย่าป้อนอย่างเดียว ให้มันหมุนเบิด
โค้งยกตัวนี้
เวลาเดียวยกตีคอมันหมุนได้เนี่ย ตัวนี้มันจะว่ามันตัวมันเดียวได้ไง ครับ มือเดียวนั่นน่ะ มันตัวนี้ไปมันเดียว ว่าต้องคนได้แหก ว่ามันไปจับมันก็ตกหรอก
<laughs> อย่าตกรถดิ จับสองมืออย่าตกรถเล่าเลย ไปแล้วพี่น้อง โค้งเอาอยู่ดีละ เอ้ย เดี๋ยวสิบอกลาวตอนที่โตมาล่ะ เออ นั่นเด้อรถลาว นั่นเด้อรถลาว รถจอดอยู่พี่น้อง ลาวก็ปั่นอยู่คือกัน รถลาวจอด ลาวก็ปั่นอยู่คือกันนี่เด้อ รถลาว เอาย่างมาเบิ่งพอดี ดีเด้อ สิมีคนบอกดีหลายเด้อ บ่ยก เอามาเลย เอามาเลย บ่ยก บ่ยก เอาลง เอาลง เอาลงเลย บ่ต้องยก ปั่นโค้งเลย ปั่นโค้งเลย
ปั่นโค้งเลย
เออ ปั่นโค้งเลย บ่ต้องยกขึ้น บ่ต้องถอยก็ได้ ปั่นโค้งเลย แล่นโค้งเลยนะ แล่นโค้งเลย แล่นโค้งเอา โค้งเอาเลย เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาปั่นสองรอบหมุนตับหับเลย เดี๋ยวจะเก็บแกงานนี่ก็เก็บแกเลยนะ เก็บแก ถอยมาเก็บแก ถอยมาเก็บแก เข้าเกียร์กระต่าย เข้าเกียร์เต่า เป็นแล้ว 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 เด้อพี่น้อง หมุนอับหับเลย ขนาดหญ้าหลายๆ หกๆ ปลาตับปั่น